ค่ะ สารสกัดต่อไปก็คือจะเป็นตัวสารสกัดโรสฮิปค่ะ
Rose Hip
ค่ะก็เป็นกุหลาบป่าค่ะ
นะครับ
เป็นเมล็ดที่เราสกัดออกมา แล้วก็คือกลุ่มนี้ค่ะ ก็จะเป็นผลไม้สีแดงนะคะ ผลไม้สีแดงเนี่ย คือให้เรานึกภาพเลยค่ะ ผลไม้ต่างๆ สีแดง สีส้ม ไม่ว่าจะเป็นแครอท มะเขือเทศ กลุ่มนี้จะมีการเสริมฤทธิ์ในการป้องกันแสงกับผิวอยู่แล้ว เพราะนั้นก็จะเอามาใช้เสริมสูตร และตัวเขาก็จะมีวิตามินซีสูงค่ะ ค่ะ ก็จะ
เติมเข้าไป
อ่า ใช่ค่ะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นการเสริมฤทธิ์เพิ่มในกลุ่มของส้มสีแดงอะไรพวกนี้ไปด้วยนะคะเพราะว่าสารสำคัญเขาก็จะเป็นกลุ่มเดียวกัน
อือฮึ อือฮึ อืม
ค่ะ
ก็มันพูดง่ายๆกลูตาไทโอนกับ ซี เนี่ยนะครับอันนี้พูดให้ฟังแบบง่ายๆแบบผมเข้าใจผมเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นนักวิชาการอ่ะแต่ผมพูดให้ฟังว่ากลูตาไทโอนกับกับแอลกลูตาไทโอนกับวิตกับ ซี เนี่ย มันคู่กันไปคู่กันมาอยู่อย่างเงี้ยมันบวกกันไปบวกกันมามันขาดกันไม่ได้นี่เราก็เติมทุกอย่างหมดอันนี้วิตามินซีสูงนะไปรวมกับแอลกลูตาไทโอนของเราตั้งแต่ต้นที่เราใส่ไว้ในปริมาณพอสมควรเยอะทีเดียวในคอลลาจีโน่ของเรา
ค่ะ ค่ะ
มันก็เสริมกันหมดอะเนาะ
ค่ะ นะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีตัวสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
อ่ะเมล็ดองุ่นอันนี้สำคัญมากอ่ะ
ด้วย ค่ะ อ่าซึ่งสารสำคัญเขาก็จะเป็นกลุ่ม โอ พี ซี ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับหลอดเลือดเล็กเหมือนกันนะคะ ก็คือจะมาเสริมฤทธิ์กับสูตรข้างบนข้างต้น ที่เป็นหลอดเลือดทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะขามป้อมอะไรพวกนี้ค่ะ ทำให้การไหลเวียนเลือดส่วนปลายดี เพราะนั้นเขา ตัวนี้จะมีฤทธิ์ดีใน โดยเฉพาะเส้นเลือดของพวกกลุ่มโรคหัวใจอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
ค่ะก็คือจะบำรุงในอวัยวะส่วนนี้ด้วย
นี่เพิ่มสิ่งสำคัญนะหัวใจเดี๋ยวนี้คนเป็นกันเยอะแล้วไม่ค่อยรู้ตัวอย่างที่ผมบอกว่ากันเอาก่อน
ค่ะ